รู้ไหมครับ กระดาษ Post-it ที่เราใช้กันทุกวัน จริงๆ แล้วเกิดจากความผิดพลาดของนักวิทยาศาสตร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ดรสเปนเซอร์ซิลเวอร์จากบริษัท สาม เอ็ม พยายามสร้างกาวที่ติดแน่นสุดๆ แต่ดันได้กาวที่ติดอ่อนมาก หลายปีต่อมาเพื่อนร่วมงานของเขา อาร์ตฟราย เกิดไอเดียเอากาวนี้มาทำที่คั่นหนังสือ แล้วพบว่ามันสามารถติดซ้ำได้หลายครั้งโดยไม่ทิ้งคราบ สาม เอ็ม จึงนำมาพัฒนาเป็น Post-it และเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตั้งแต่นั้นมากระดาษโน้ตเล็กๆ แผ่นนี้ก็กลายเป็นของใช้คู่โต๊ะทำงานทั่วโลก เพราะบางครั้ง ความล้มเหลวก็อาจกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้